สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาผัดหน่อไม้ไก่โหระพานะครับทุกคน ขั้นตอนแรกก็ตำพริกกระเทียมก่อนเลยนะครับ ไปดูขั้นตอนการทำเลยทุกคน จุดไฟตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปครับทุกคน นี่เลยแค่นี้พอเลยครับ นี่พริกกระเทียมโขลกแค่พอหยาบๆใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นผัดให้หอม เอาแค่หอมนะครับ เอากลิ่นหอมของกระเทียมเด้อ ไม่ใช่กลิ่นไหม้ของกระเทียม เติมเนื้อไก่ลงไปครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นไก่ชิ้น 300 กรัมนะครับ ก็ผัดให้ไก่สุกก่อนสัก 70% นะครับทุกคน วันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ดองนะครับ ใช้เป็นหน่อไม้ดองที่ได้ดองไว้ หน่อไม้ดองขวดนะครับ นี่เลย ผัดให้หอมเลยนะครับ จักสิกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ไก่แต่หมูแต่ปลาก็เบื่อกันเหลือเกินแหละครับ นี่ครับ ไก่เริ่มมีเนื้อเปลี่ยนสีแล้วครับพี่น้อง เติมน้ำลงไปเลยครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลางนะครับ จากนั้นเร่งไฟนะครับ ซู่ซ่าขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ เร่งไฟแล้วนะครับ ถ้าเร่งไฟแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้อง นี่ครับ หน่อไม้ดอง ล้างเลยเด้อครับพี่น้อง ถ้าเฮาซื้อมาเป็นหน่อไม้เหลืองก็เอามาต้มก่อนเด้อ มันสิเค็มเด้ หน่อไม้ดองก็ควรสิล้างก่อนคือกันครับ นี่ ผัดก่อนนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้ก่อน โอ้โห กลิ่นหอมขึ้นมาเลย นี่เลย ซอสน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยนะครับ อันนี้ซอสหอยนะครับ หรือเรียกว่าซอสหอยนะครับ นี่เลย น้ำตาลใส่ลงไปนะครับ นี่เลย น้ำปลาใส่ลงไป จากนั้นนะครับ เร่งไฟแล้วนะครับ ทำการผัดได้เลยนะครับทุกคน ผัดให้แซ่บเลยนะครับ จั่งใดก็ได้ให้มันสุกเลยพี่น้อง แซ่บเบิดเลย นี่นะครับ ก็ทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับเด้อ ผ่านไปแล้ว 5 นาที ไวมากครับ ชิมรส อร่อย สุดยอดเลยครับ บ่ต้องปรุงเพิ่มเลยพี่น้อง นี่ครับ โหระพา ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ วันนี้มีน้อยใส่น้อยนะครับ จากนั้นก็ผัดให้โหระพาสลดนะครับ เรียบร้อย ดับไฟครับ
อุบะ